ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเรื่องที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ เป็นพื้นที่ผิวของพีระมิดใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องปริมาตรของพีระมิดนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาปริมาตรได้เราก็ต้องรู้สูตรของการหาปริมาตรใช่ไหมคะ สูตรของการหาปริมาตรก็เท่ากับ ปริมาตรพีระมิด เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณสูง ถ้าสูงเฉยๆ อันนี้คือสูงอะไรเอ่ย คือสูงตรงนั่นเอง ถ้าเขาไม่บอกว่าสูงเอียงก็ให้เรารู้เลยว่าเป็นสูงตรงนะคะ เดี๋ยวมาลองดูแบบฝึกหัดข้อที่1นะคะ ข้อที่1บอกว่า ให้มาดังรูปนะคะ มีฐานที่ยาวด้านละ6นะคะ แล้วก็สูงตรงเป็น9ก็มาแทนสูตรได้เลยค่ะ ก็เท่ากับ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณสูงนะคะ1ส่วน3ค่าคงที่เขียนไว้เหมือนเดิม พื้นที่ฐานฐานเป็นรูปอะไรเอ่ย เราก็ต้องมองนะคะว่าเขาให้ฐานมายาวด้านละ6ก็จะต้องเป็นจัตุรัสใช่ไหมคะ ก็จัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน ซึ่งด้านแต่ละด้านก็ยาว6นะคะ สูงโจทย์ให้มาคือ9นั่นเอง หน้าที่ของเราต่อไปก็มาคำนวณหาค่านะคะ เจอวงเล็บทำในวงเล็บก่อน6คูณ6ก็เท่ากับ36 แล้วก็คูณ9นะคะ จากนั้น ส่วน3ข้างล่างนี้ไปตัดกับอะไรได้บ้าง เราก็ตัดกับ3 1 3 3 2 6 ก็กลายเป็น3ตัด36ได้12ครั้งนะคะ12คูณ9ก็เท่ากับ108เท่ากับ108เสร็จแล้วค่ะ ก็ตอบได้เลยว่า ตอบ ปริมาตร เท่ากับ108ปริมาตรหน่วยต้องเป็นลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์ ไม่มีหน่วยก็เติมคำว่าหน่วยไป เสร็จแล้วค่ะ1ข้อนะคะ ต่อมาลองดูข้อที่2นะคะ ก็เขียนเหมือนเดิม เขียนสูตรเลย เศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณสูงนะคะ ฐาน หนูก็ต้องพิจารณาก่อนนะคะ ว่าฐานเป็นรูปอะไรเอ่ย ฐานของเราอันนี้ มีความยาวด้านหนึ่งเป็น5 อีกด้านหนึ่งเป็น10 ก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ ผืนผ้าสูตรก็คือกว้างคูณยาวนะคะ ก็มาแทนค่าได้เลย เศษ1ส่วน3กว้างเท่าไหร่คะ กว้าง10 ยาว5 หรือจะเป็นกว้าง5ยาว10 ก็สลับที่กันได้นะคะ และสูงก็เท่ากับ9 หน้าที่ของเราก็คำนวณหาค่ะ เศษ1ส่วน3ทำในวงเล็บ10คูณ5เท่ากับ50 ใส่ไปนะคะ เสร็จแล้วก็คูณเลข 9 ไว้ จากนั้นเราก็ต้องหาตัวที่ตัดกับส่วน 3 ได้ ก็มี 3 1 3 3 3 9 เสร็จแล้วก็คำนวณหาค่ะ 50 คูณ 3 ก็เป็น 150 นะคะ ก็ตอบ ปริมาตร 150 ปริมาตรหน่วยก็เป็นลูกบาศก์เหมือนกัน ไม่มีหน่วยก็เติมคำว่าลูกบาศก์หน่วยไป ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ รูปนี้ฐานเป็นรูปอะไรเอ่ย ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมซึ่งสูตรก็มีว่าเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เศษ1ส่วน2เหมือนเดิม ฐานรูปนี้รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ ฐานก็คือ 12 นั่นเอง ส่วนสูงก็คือส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นฐานของเราก็เป็น 8 ดังนั้นเราก็แอบคำนวณข้างนอกก็ได้นะคะ ก็จะได้รวดเร็ว ก็เศษ1มี 2 ตรงนี้ตัดอะไรได้บ้าง 2 1 2 2 6 12 6 8 48 นี่ก็คือพื้นที่ฐานนั่นเองนะคะ เราก็มาใส่สูตรของเราเลย เศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณสูง เศษ1ส่วน3เหมือนเดิมเป็นค่าคงที่ดึงลงมา พื้นที่ฐานเราหาไว้แล้วใช่ไหมคะ ฐานรูปสามเหลี่ยมเราหาไว้ข้างนอกเมื่อกี้นี้ก็เท่ากับ 48 สูงของรูปก็เท่ากับอะไรเอ่ย 15 นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็ตัดทอนซิมีอะไรตัดได้บ้าง 3 ตัดกับอะไรได้บ้างคะ 3 ตัดกับ 48 ได้ไหม 3 1 3 3 1 3 ทด 1 ก็ เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ก็เป็น 4 3 อะไรได้ 18 3 55 3 68 ใช่ไหมคะ จากนั้นหนูก็คำนวณต่อ 16 คูณ 15 ได้เท่าไหร่นะคะ หนูก็หาคำตอบดู ครูให้เวลาหาคำตอบนะคะ 16 คูณ 15 เท่ากับ 240 โอเค เราก็ตอบปริมาตร ก็คือ 240 ลูกบาศก์ หน่วย เสร็จแล้วค่ะ วิธีการคำนวณหาปริมาตรนะคะสำหรับกรณีที่เป็นรูปแบบนี้เนาะ ก็ให้นักเรียนลองทบทวนดูนะคะ